แล้วก็จะแอบมาดูกิจวัตรของสาวๆนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างเวลาเขามาคาเฟ่เนี่ยก็เล่นมือถือติดมือถือนี่ก็ติดมือถือคนนี้ก็ติดอันนี้คือติดผมสงสัยมากว่าติดทำไม
ผมมันฟู
อ๋อผมมันฟูติดมือถือเพราะว่าผมมันฟูส่วนอันนี้น้องเพลงอ่ะน้องเพลงเข้าเฟรมกับพี่หน่อยจ้ะน้องเพลงจ๋าน้องเพลงเข้าเฟรมกับพี่หน่อยนะ อันนี้น้องเพลงนะครับเพลงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมรักเหมือนน้องคนหนึ่งนะครับก็
ว้าย
ก็ก็รักเหมือนน้องคนหนึ่งไงแม่เนี่ยมีหน้าหน้าตาเจ้าเล่ห์มากผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับแต่ผมจะไม่ทำตามที่เขาคิดผมจะไม่ทำตามเพลงพี่หลบหลบหน่อยจ้ะ
อะไรนะ
อุ้ย
อะไรคุณอะไรเนี่ย ช่วงนี้สาวๆเขาก็จะถ่ายรูปกันก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็มาแอคยืนถ่ายคู่เขานะฮะ
ไปไกลๆ
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเนี่ยเขาเขาเชิญชวนผมไปถ่ายรูปด้วยอ่ะเราก็จะมายืนข้างๆเขา
ไปไกลๆ
นี่เห็นไหมฮะคือแบบเขาอยากจะพยายามเรียกร้องให้มายืนใกล้ๆ
ฮะไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะหนูอยากให้คนเดียว
ผมก็อยากถ่ายคนเดียวคุณมายืนที่นี่ผมถ่ายวิดีโออยู่เขาหามุมได้แล้วนะครับทีนี้เขาจะถ่ายคนเดียวมันก็ยังไงอยู่เราก็คงต้องต้องทำไงฮะและสิ่งที่ผมจะทำกับเพลงต่อไปคือ
ไป อย่า
คืออะไรครับผมจะปลดตรงนี้ <laughs> คุณไม่ต้องขึ้นมาเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หนูกลัว
ยื่นมือมาจงยื่นมือมาให้ข้า
เห็นหมดแล้วหอย ในกล้องเนี่ย
ไม่รู้ว่ายื่นมือมาให้ข้าไม่อ่ากระเป๋าก็ได้กระเป๋าเอาวางทิ้งคุณจงยื่นมือมาให้ข้า
ฉันช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่คุณคุณอย่าเชื่อเหลือตัวเอง <laughs> คุณ คุณยื่นมือมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เร็ว
เธอ
อืม กลัวอะไรมันไม่ตกหรอก คุณทำอะไรบุ๋ม
ถ่ายรูปมุมเสยไงมุมแบบ
คุณ คุณถ่ายคนเดียวก็ได้เหรอ
ได้อะสวยจะตาย
ไหนขอดูดิ โอ้โหมองไม่เห็นเลยอันนี้เขาไม่มีหนุ่มมาถ่ายให้ด้วยนะเขาก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับคือบุ๋มเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองบ่อยมากผมก็พยายามจะบอกเขาว่าเฮ้ยอย่าช่วยเหลือตัวเองมากนักนะ
หนูจะถ่ายรูปหนูขอถ่ายรูปเถอะหนู
อ่าโอเคโอเค
พี่อย่ารบกวนเวลาหนูเลยนะ
ผมไปรบกวนอะไรคุณ
เชิญพี่ทางหน้าด้วยขอแบบ
เดี๋ยวผมเดินผ่านไม่ได้เขาถ่ายรูป
หนูขอสองร้อยรูปเดี๋ยวหนูเล่นด้วยแป๊บเดียวสองร้อยรูปแป๊บเดียว
โอเคคุณ คุณมาเล่นกับผมนะ
สองร้อยรูปสิบนาทีไปคุณ
โอเคคุณสัญญาก่อนว่าจะมาเล่นกับผม สัญญาก่อน
จะเล่นอะไร
ก็เล่นปัดแปะก็ได้
ได้ได้เดี๋ยวไปอีกสิบนาทีค่ะขอถ่ายรูปกันนะคะ